มาดูหมูจ้ะทุกคน น้องตาลอยากดูหมู มาดูหมูหน่อยนะคะ หมูตัวใหญ่ปะนี่นะ บู หิวมากเลยจะออกคอกละ แล้วหมูดำไปดูเมื่อวานน่ะใหญ่ไหมน้ำตาล
ใหญ่ใหญ่กว่าหมูพันธุ์นี้อีก
อืม เหรอ
อืมเขากินข้าวเป็นกะละมังนุ่น
อืม วิถีเกษตรกรเลย ปุปสุกรเนาะคุณได้เอาตัวนี้เพิ่นกิน อ๋อให้เป็นคอกใช่ให้แบบนี้ เลี้ยงหมูเลี้ยงควายเนาะใช่ไหม
แต่หมูที่นั่น
เลี้ยงวัว
หมาหมูที่นั่นอ่ะเขากินเป็นกะละมังเลย
อืม ตัวใหญ่คักเลยบ่เคยเห็นหมูใหญ่แบบนี้เลย
อุ้ยน่าเกลียดมากเลย
ป้าไม่เคยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้นะ
ก็เขาเลี้ยงด้วยพันธุ์พืช
อ๋อเหรอ ตอนสมัยนั้นป้าไม่เคยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้ อันนี้ลูกหมู
เงยนะ
อะไรอ่ะ โอ้ ตัวใหญ่มากทุกคนจ้ะ
นี่ทำไมมันน่ารักจังเลย
อุ้ย นี่ต้องแบบนี้ค่อยเห็น อัลโหล กินกินกิน <laughs>